แล้วไหนบอกพรีเมียมแล้วขายราคาแค่นี้พรีเมียมได้ไงร้อยห้าสิบบาทได้สามชิ้นแบบนี้ถูกชิบหายเลยมึงว่าพรีเมียมเหรอบอกเอ้าผมให้ราคานี้คือให้ทุกคนไปลองใช้ให้ทุกคนเปิดใจใช้ได้แบบง่ายๆร้อยห้าสิบบาทได้สามชิ้นแบบนี้บ้าพลังกว่านี้มีใครให้ไหมครับคือถ้าผมไม่มั่นใจว่าลูกค้าใช้แล้วเห็นผลนะคราบชากาแฟกลิ่นปากกลิ่นบุหรี่หายตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับผมไม่กล้าให้ลูกให้ลูกค้าได้ลองใช้ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยลองพิสูจน์เองเลยว่ามันพรีเมียมจริงหรือเปล่าผมลองกับตัวเองแล้วนะครับกลิ่นปากฟันขาวขึ้นนะครับคราบหินปูนหายเลยนะครับไปหาหมอบอกว่าเอ้ยรอบนี้ฟันสะอาดจริงนี่อันนี้คือผมลองรีวิวแล้วผมก็เลยกล้าให้ทุกคนลองร้อยห้าสิบบาทคือราคาผมขาดทุนแต่ว่าให้ลูกค้าได้ลองนะครับให้ลูกค้าสั่งก่อนที่แปลงนี้จะหมดนะครับแปลงนี้ตอนแรกหมดแล้วนะผมเพิ่มให้เป็นของแถมเพิ่มอีกแต่ว่า ถ้า รอบต่อไปแปลงหมดไม่ได้แปลงแล้วนะครับอย่าว่าผมนะผมให้แค่ยาสีฟันกับน้ำบ้วนปากนะถ้าแปลงหมดก็คือหมดเลยนะครับตอนนี้ยังมีอยู่ยังสั่งได้ถ้ามีตะกร้าอยู่ก็คือสั่งได้ถ้าไม่มีแล้วก็คือไม่ได้แปลงแล้วนะครับทุกคนถ้าไม่มีแปลงเดี๋ยวผมจะบอกตอนนี้ยังมีอยู่เอาไปเลยให้ทันนะครับได้สามชิ้นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับดูออเดอร์ ต้องส่งให้หมดนะครับภายในพรุ่งนี้ผมส่งวันต่อวันนะครับเยอะแค่ไหนหมื่นบ้านผมก็ส่งไหว สั่งได้เลยครับ ได้หมดถ้าสดชื่นสดชื่นกว่าที่เคย สุดๆอ่ะ ต้องหยิบอันนี้